ให้มันอยู่ก่อน ไม่ว่า อะไรเนี่ย เขาไม่ต้องอยู่ตรงนี้เขาจะอยู่ตรงนี้ พอจะ
ติ๊ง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 
พอจะอยู่ตรงไหน
เซเว่นไฟเออร์
เราให้ลงอย่างนี้
ตกใจหมด
เราจะไปไหน
เราเลย ทำไมอยู่ตรงนี้จะหนีไปไหน ขึ้นบนไฟเออร์
เล่นเขาแล้วทำไมแม่เขานอนดีๆอะลูก เนี่ยเขาเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย เขาง่วงนอนหรือยัง
ยัง
หืม
ยังยัง
อุ้ยดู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  นั่งเล่นน่ารัก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับ ทุกคน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เล่นแรงเดี๋ยวแมวเฉาหมด
กินอาหารไหมจ๊ะ
น้องพอดเวลาวางวางเบาๆสิลูก
มาถ่ายรูปไหม
เห็นไหมเนี่ย หนีหมดแล้วเนี่ย สงสัยไม่อยากเล่นด้วยเนี่ยเล่นแรงเนี่ย
ทำไมมันเปียกอ่ะ
เอ้าไปโดนน้ำมาหรือเปล่าน้องพอด ใส่น้องพอดจะเอาโดนน้ำ
บนไฟ บนไฟ อันนี้คือริวกะนั่นเองริวกะน้องตัว
น้องพอดเบา
ไปดิอ่ะโทษ ใส่หมวกก่อนดีกว่า
ๆไป ไปพักก่อนลูก เพราะว่า เขาหนีแล้วเขาเหนื่อยแล้ว โอเคไหม โอเคไหมครับ แล้วตัวเองก็ไปอาบน้ำ